คราวนี้ ต่อมา จรรยาบรรณคือความดีความงามความหมดจด คือคำหยาดเกียรติยศอันสะอ้าน คือคำนิยมอุดมคติปณิธาน คือหลักการกำกับใจ คือกฎกติกาแห่งอาชีพ คือแสงดวงอาทิตย์สว่างไสว คือวิธีนิติธรรมเรืองลำไร ประพฤติเถิดประพฤติในจรรยาบรรณ ซึ่งคำที่เกี่ยวข้องก็มาอีกคือคุณธรรม คุณธรรมคืออะไรคราวนี้คุณธรรมคือสภาพคุณงามความดีหรือสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นสิ่งที่กำกับจิตใจ มีผลถึงพฤติกรรมสำคัญอย่างยิ่งก่อนการดำเนินชีวิตและการงาน นี่คือคุณธรรม แต่ว่าเจนาสะเจนาพร้อมไม่พร้อมท่านก็ตอบว่าพร้อมสามครั้งใช่ไหมเจนา yes เจนา yes เจนา yes เจนา server power yes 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 เอานะเอากรรมการดูด้วยเด้อใครพลังดีเนี่ย เจนิดาพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม เจนิดา เจนิดา เจนิดาเจนิดา leader power โอ้ยังมาอู้เร็วแท้ yes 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 ก่อน ไปอู้อะไร เจนิดาพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมเจนิดา เจนิดา เมื่อที่ได้พักคน เจนิดาพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมเจนิดา เจนิดา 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 leader power โอ้เกือบตาย เบรกนะครับเดี๋ยวฟังนกหวีดนะโอเคเบรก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  ไปอยู่ต้นไม้สีเขียวมันก็เขียวด้วยไปอยู่น้ำตาลมันก็น้ำตาลด้วย อาจารย์ขอยกตัวอย่างเมืองไทยครับ เกิดในรัชกาลที่5เกิดพร้อมกันแต่ไอ้หนึ่งจะตายอยู่แล้ว แต่อีกตัวหนึ่งปรับตัวไม่รู้กี่สิบปีแล้วคือรถไฟไทยกับไปรษณีย์ไทย รถไฟไทยนี่ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง กินยังไงอย่างนั้น40-50 ปีเหมือนเดิม แต่ไปรษณีย์ไทยอะไรก็ขาดทุนก็เริ่ม เห็นไหมครับนั่นคือปรับตัวผู้ขายทุกอย่างที่ได้เงิน ขายหอนหวด ขายหอนไม่กวาดซูวีเนียร์ต่างๆขายเมื่อว่าแต่ได้เงินขององค์กร แต่ขนาดเดียวกันขนาดปรับอย่างนี้ก็ยังมีคู่แข่งขันเขาเรียกภัยคุกคาม มีเคอรี่มีแฟกเห็นไหมครับ คนที่จะอยู่รอดคือคนที่ปรับตัวเท่านั้นนะครับไม่ใช่คนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นนะคนที่ปรับตัว ตอนนี้เรามีความรู้เท่าไหร่ เราต้องปรับตัวมากขึ้น ยิ่งอาชีพครูแข็ง เรียกไอซ์เบิร์ก ไอ้ด้านบนเนี่ย 20% นี่คือเห็นกันอยู่นี่แต่ด้านในล่ะ เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษา คนอื่นและเราเองต้องปรับนิสัยที่เรามี นะครับ เรามีนิสัยแบบไหน เราต้องปรับปรุงตัวเองไหม อันนี้คืออยู่ด้านใน เป็นบุคลิกภาพภายใน บุคลิกภาพภายในที่สำคัญ การตระหนักรู้ในตนเอง ที่เขาเรียกว่า EQ รู้อารมณ์ ตัวเองควบคุมตัวเองได้ แสดงออกได้อย่างเหมาะสมกับคู่เจรจาคู่สนทนา การแสดงออกต่อบุคคลที่คุยกับเรา เวลาไปหมดไปกับการลองนั่งดูลองเดินดู อันนี้บ่แม่นเด้อสินะ มันไม่ การนั่งนะครับ อย่างนี้ไม่เอานะครับเนี่ยอันนี้เรียกเผลอตัว น้ำลายไหลตั้งแต่หากไปได้นี่ อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ อย่าเผยตัว นั่น โอ้เมื่อไรเนี่ยมาคือไหม ผู้คนมาเห็นเราเป็นไง แล้วกี่ข้างคนนะแม่บอก
ลักรีบปิโต
มีเม็ดนั่นบอก เฮ็ดจังไหนเม็ดมัน กลืนไปเลยมันบอก เออกลืนไปเลยบ่ เฮ็ดไหน เอา ไม่ดีบ่เอาแค่ไหนเอาแค่ไหนเอาแค่ไหน ว่าเอาใช้เงินเอาใช้มือเราใช้จานงูมันบอก เออก็ค่อยกินแล้วเราก็ใช้จานเราของเนาะมันบอกแต่ถ้าดีสุดกินน้ำมันหมดอ่ะจะได้ไม่ นึกอย่างออกกินไม่รอดเลย อ่ะโอเคครูจับช้อนนะถ้าไม่อิ่ม ถ้าไม่อิ่ม วางตัววีถ้าอิ่มแล้ว
วางซื่อ
วางข้างกันคู่กันกินจากนอกไปใน
ถ้วยนี่คือมาตรฐานสากลถ้านี่คือจานเนาะถ้าเฮาบ่อิ่มให้วางไขว้ถ้าไปกินอยู่ภัตตาคารแต่ถ้าว่าอิ่มแล้วให้วางซื่อ
วางชื่อกันวางคู่กัน เจนิดา เจนิดา อย่า ผิดจะฟ้ากินข้าวบ่ เจดา yes สาม yes เจดา yes เจดา yes เจดา leader power yes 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 โอ้ เอาไหมเจดาพร้อมไหมบอม พร้อมไหมบอม พร้อมไหมบอมเจนิดา เจนิดา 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 leader power โอเคครับรับประทานอาหารครับ